นั่งละกนั่งละกที่พสโคโพฝาเล็กไว้ตากโซธีรพักแห่เลดอกปุ๊ดอกเวทีตั้งนานยัญเยอะฮีเนเวดาตากโแล้วแมเนจเจอร์ออนไลน์อ่าตากอซดคะเอาเวกเวล่ะตากโซดใครเนี่ยขุดโตเทวด้าเลยเลือกตั้งพม่าสอดึงเครียดผู้สมัครรับเลือกตั้งถูกกองกำลังต่อต้านรัฐบาลทหารเข้าจับตัวกลางวันแส่ๆเอาเวนี่ไม่ไวได้ตากโซขุดโต ได้เลยตาคุเธอเลยก็ไปยอปูมาตาพี่เชิดูทอดเต่บ้าดูคนอะไรวันหนึ่งเราโคดรืยอกาสต่ากหนอี่ตนเดกันดูนี่มาตาคุเธอว่านี่เวปปานนากนีได้ปานเลยพ่อมูดเดียวแล้วไม่ชาคาี่กันเรื่องอวได้แล้ววันเลยพ่อาคานี่ว่าเราก็ไม่พอพีดีเอพอหรอแต่ไม่ได้จินจรนี่เออตากระซอนนี่เดือดกูเราไม่ได้ไปลุยแต่ชิคกี้คิทูกิชี้เย่แฮมเมอร์ลรอ ลุยนุยค <ary>, ือบ่นนี่เพ่อปกุยนี่ล่ะเออเด้อมันบ้าบัดไดเจชมดาว่าพี่เดกัวไปบ่าดิบ่าน้ออะตะบานเนี่ยอะบิวะอะขุดาดอนี่ดิเลพลอตจิกากุยนั่นตะกะน้อตะซ้อนี่อะเวกุยเวดาจะจ่าอีกเดวะดาบาลบาตาพ่อกันเนี่ยอะบิเวดาเราวายลิเตอะซาโอเวเซอร์ชิดนุยนี่ว่าเวเนี่ยอะเฮว่าปาร์ตี้ดิคันนี่เล ย่กกาญี่ปดพักประชาธิปไตยชาติพันชาญนาชาญ nationality ยี่ช่่าก็มีจานนี่แต่ข้าข้าเนาะวิทาสุญยญโกฎบ้าบ้าอ่โคตอนนี่แต่เว้ได้กัรเลยพอมูดดีไว้ไวลลินเต็ดตัชิ้นนู้นน,นี่เท่าไนี่เด้อเอาไว้ในป่าพลาท่อไว้ไวด้าตาอุศะแล้วก็บียปูนี้แต่เว้ได้าตาตบ,บ้าโกดีบ้าตาพี่เชืออุทอดตาหลอ อคูตาโรนี่เดดิเดดิเปซินยาโคโลเตเปลาทอดดาลาดาเปยอตติติปานีคาโลเวดาอัตราโดปโยซือนอโดปาติติปานีเดทอดดาซิโกเวดาตาคุเธเพลากะตุยดาลาดิเซมบรีคิชิฮวกโตยินิโลอืมอคูตาโรนี่เดกุยโดเวตาโลลัมบกุยนี่มีเวดาตาโลตโตเอ่อเลกุลดูควาซูตาซิกเวติติปานีอากิชุโดมาเดเว อาตุเวติตบ้านนี่ยสาธอคูเกเวด้าเลิกอองซานซูจีว่าพ่อเวด้าวิาล็อกคีนี่เลิกคีบ้านนี่เ่ะพ่อทอดเวด้าดาซิกเวหนอทดดาเกวเวด้าไปยอสุปุโนขาเรเวด้าตัดตูเลบุมีชาตินี่ง่ายนี่เนาตั้งส้นเหตุเทเวด้าเลิกเอ่อเตเวด้านักวิจารณ์ได้ประนามแผนการเลือกตั้งออกวันละเปตี่นอผ่านไนี่เด่เปอเอเปตโวเวด้าไปยอสือาตาคือเธอ ลึกเกียรติโหเวดาตปรญาอินนี่เนาะเทเวดาเวงนี้มีเวดาไปอยู่อัตตากุตตาภาตะคาลอเนาะหรือเอโดมาโลเจ้าเวดาวราโทเดอที่พระเนี่ยตะฮิตบาเนาะเออวิบรในเดกุตตาภาโลเวดากะลึกลุเออเลปวันเลอู้ตะลูตะโคดออกออกบาที่พระนี้กันลมอินโลโตวิ่งเวดานี่หรอวิบรในเดตักซอนี่กุยเวดาที่เจอีเนาะเทเวดา บ่อยยอ attack สวนี่ปะปลาโทบัยด้านเลออ่าไวลินเท่นี้ตากะส้นกันนี่ก็บ่ได้ลืมเมียนมาอาลินเนาะตากะส้นตะนี้นี่ก็บ่ได้จริงนี่เอาเวทนาไวลินเท่ตะไหปะท่อหมู่เดียวเวทนาแท้อ่ามื้อคืนนี้เพอะอปู่กุ่ยเพอะมื้อคืนละเซนารี่ปะละเหล่พ่อนี่บ่ละเหล่ดอกกาหลัชวะเลดอร์ไซเคิลเลดเวทนาปะละกะคิดกา เนาะเล่โดเวน่าเซงเกินคีโชวฮให้เก็บพ่อมูดดีไว้ได้ไวลินเจตไงเนาะเพลเลอไวลินเจตงานหน่ยอูดอดดูพเธอโพเลวินเนาะโกวได้เลิประกกูเลมบกุอัตาเปก็บียอเคสจะเลยลอะได้วแเนาะแล้วพ่อไว้ได้บ้างไงสัวเราตีแบบนี้ก็ตอไว้พููสร้จัเลยนะจะช่วงว่าเรากรโดไว้ได้เลยอกเมื่อผ่านดลลรล็อกคีรกัล้อนี่เดอแล้ล็อกีรีกันเนาะเงเกินคีโชไม่อย่าก็ตอไว้ได้ไวลินเจตไงเนี่ยะโช เราไว้จะโชว์นอีเดอกันโดไว้ขีกันหรือเล่ารก็ขอโทกไว้ได้หรอรัวเออจะโชวมือจจนี่นี่เนาะให้กับพ่อไว้ได้สัวกับเรแมื่อคืนนี้แพ้ปุกวีนี้ทั้งสองนี่กวยแพ้ได้จยนี่แต่ไม่ได้กําเลือตาดอสเดอนสื่ประกอบเลยผีดีแอฟติดาผ้าอืมเนาะแต่ไม่ได้เลยปว่าติดผ้าอีเดอไม่ได้กว่าเลยอาโกสตรอท่าได้เลยดิโมคราซีเนาะไม่พอละทอดาวประโยชน์สื่ที่าผา เอออาโคต้ตอนนี้เดอะแมีการตล้งร่างแก้เตวิด้าตื่นลึกตอนนี้คือใครนี่ยดู P.D.F. เลยผู้เล่นสยาบาเตวดาเลี้ยไว้ดาไวลินเทคตระกายนี่แต่มาตินยังไวได้ที่บ้านนี่หรอทั้งสองในกลุ่มดเวเทวดาเลอ่ากวยลาวลีอยู่โกรธเตวดารายงานระบุว่าเจ้าหน้าที่กำลังดำเนินการที่จะจับกลุ่มผู้ต้องหาสามคนตามมาตราของกฎหมายการเลือกตั้งฉบับใหม่ เนาะติบ่ประโยคมามุบัฏฐานี่หลู่พ่อไว้เลขบัตรใส่นี่เนาะบ่มาดูคนตะเลเตะหน้าปวดเสื้อไห่นี่เด้อมาก็มาให้ดาตาเอ่อนึกเราโคดรู้สาอัตตุตัสสสสิเบิ่ดแล้วบียอสุกวยท่อไปดาตบนี่เนาะอัตตาก็มานี่จะเจอนี่ดินนุยนี่บาจะไว้ดาบพ่อมีคือนี่อืมอะครูตาตอนนี้เด้อไม่ปลเลยอ่าโคดดาชื่อโกเบดาตะคุเถลตากบลอยญาอี อ่าอ,อัตกะมานี่ยดูกูถึงดูกเ๋เนียหมอเทวดาตัดเลอร์ใหญนี่อ่อาอะลอติลอเราไปะหรอพ่อเมีคือดอู้อยู่คาดนัลนเล่กว่าเลยนรน,น,นี่วีบลอนี่เลยเทวเดาเลยรายงานข่าวของสื่อท้องถิ่นรวมถึงสำนักข่าวออนไลน์ของเมียนมานาน,นาวระบ,บุว่านับตั้งแต่กรกดาอ่าวิสาสุนับตั้งแต่กฎหมายการเลือกตั้งประกาศใช้เมื่อเดือนกรกดามีผู้จับกลุมแล้ว100คนเนาะเม,มียนมานนวอัตกะซอ เออป่าปลาเทวดาจิตใจอีเทวดาสาธทอลิประโยชน์สืออัสเวดาอตาคือเธออตาโซตาโซขี่โคดดอตบี you, people, place, right ้อีเพนลัานอย่างไรนี้ป่ามากมากเวดาตาโซตาโซนี่กูองหานตะเกยรข้าข้าลีเทเวเนาะป่อเลิบบ้าตาพ่อบ้าตาเจอออกลานี่เล่าป้าคือสิโกเวดาโดนดาวฤกเถอะเลอบบ้าโดตาโองมุสิตผ่านนี้เนาะตอนนอนนี่เทวดาบาตาจิ๋งออยู่ข้าเต้าลุยจีดอกหุยนนี่นี่เทวดา dan mu ro ba gih ro ba lo ba ba la no we voted the teweda party your ko no ta way kevada lechan national party no a we wildling tech da le ba pho khlu ni party your ko a miu da le sign i pau ni a we ba ta thiya weda party ne le bo suwa party มิสโกเวดาปาร์ตี้คือพูออกลาตพูและอันหนึ่งเหล่าค้วรสิโกเวดาตาเลทิโกโดตบีอาปูเตเวดาบ้าการต่างรีต้ากลุ่มบอลแพ่อมูดีเวดาอัเมมเบอร์พูตถึงนี้ใส่ไอเปาเนี่ยคือปับพรังตัดที่นอตมีบาเตเวดาบ้ามือโคตรเลนิดบ้ายูสิโกเวดามีปับพรังตัดที่อาร์อาร์อาปูนที่ฟ้ากระโดดการระดมโลนการระดมนกาบป้าพีดีเอเล่พวกกระโดดตาที่ๆคนคนเอติอัตันผู้บาญชีเตเวดา นอตากระซอนี้กุ่ยไว้ได้จิตใจอีกเทเวดาเหรอเอ่อปาร์ตี้ตะไคอ่ะแกอยู่ด้วยปาร์ตี้เนาะมีๆปาร์ตี้แล้วตรุละเกสของบาบาสะตะนากี่เทเวดาอปาร์ตี้นี่เดปลอเวดาปวเลนเดลอคอร์เวตอันนี้เลยเกชิโกแล้วอยู่ด้วยโกเทเวดาเนาะลาผู้กุ่ยๆนี่เดมาติลิเวดาตบปลอเนี่ยตบโหญเนี่ยเดเทเวดาเลย อ่าปัวลือเนลอครวยอะทานิเดเกินดูนิมาตะคูเตเทลลัยยียริยาโขชินยาอะโคเนเดเดเวดาเลออตุเวอปาร์ตินักีมือนเลอเวดาเลอบาตะบ๋าเดปายียริยาโขชีกลาเนเดเมกนนึงหลบะเลอปาคลปูราปูราจีอาเจจานีโมลาปูคีนีเดเวดาปาร์ติลามิดุขึ้นเลนคึพึคึพึเนเดจะดาปะยอซือนอเกกวยดาผีญ่านอเอาปี้กะพือปาร์ติเวเทอะอคี เลเลลัวมนัสซีเลเวเลอุตติกิจเทตฟือยตะฟือว่าดา USDP ประโยชน์อัตตานี้หนึ่งเทเวดาอืมอะโคตะตอนนี้เดมีเมลอะเวดาอะเวไซไอเปาอ่าปาร์ตี้เลเกเวดายูดูอะกะลูดูอะปาร์ตี้ตะฟือนี้หนอมีอะมีเมตะพละอะมันตะโกต้าดอประโยชน์สื่อบาบาชาตนากีเทเวดาขอโปรเลอะเวนูลอป้าคือป้าโหเลตักฤทรเดบลอยานี้ นอคอบยอหนีตลอดโชโลตาดอเอาไว้ท <wh> ี่ค uh <mythology> ือเวดาดอไปยอสึกแล้วดูตาคือเธอเลยตาตบลอยใหญ่บ้าอะคุณตาดอหนีปะดีกว่าไม่ได้เห็นในเดนเมตนุละคอบรุยตาบาเนี่ยหวีหลอนอคอบเหลือเหลือคอบรุยตาใจเนี่ยลืมมาตาดีต่อเด้ออานน่ะนอที่คือดอประยศอยู่ตาคือเธอตบลอยใหญ่อีหลอ อาโคดานี่เด้อกัน่าไมได้ตังยอกระเตบุกระเตดาตุเวทิาอุตาสุตาลเลพ่มูดิบลีบลีเวฟฟอตบาแฮกิโกเกเวปัตยาตบาบะไม่เลป่าไม่ได้เลิตเตเตเล็พลตตเลยอืมเอาเวนี่เด้อไม่ว้ด้ตากะซ้อเลปวดเพอไมด้คีเลตันหนึ่งเราข้ตเดตันตนนยาท่องลุยตอเลีขีคิีิหัวซอเดโอเจเกชิลุยซอเนาตาือเธอกระตุยจีรอฝลนกันไม่เอาหลเปลาจุ๊ยบเล่นหรอมาเจอ เออเลวกะเปลแล้วขุยบาบาอะโคเนะหิโมดาปาลออันเดลอคอลเวตาปาลอคูเกอะเลตาปยอตตาคือเธอตะหลอใหญ่นี่บาตบาญีชมูตะเลอะตาเกปริโตตากอตนเลยชมูบ้านดูคนทะเลบ้านอกวาเว้ยนี่วายลิงแท้นี่ปัดดอญีชมูตะอะกัมมีวะดาไม่เมตตาตะมีตาตะลั่นละนมุนัดนี่ นาปะปาพีดีแอสทิว่าเนี่ยมาปีกว่าเออในที่ยายตาดูในซื่อที่บา้านลีเมียาเออปกิพ่อลีในซื่อไม่โหโหจริงๆในดูบ,นนนบ,ดบ้านบ้านเนาะเออซื้อกลาเท่าดีอย่าชมว่าตาบ้านบ้ากันเหล็กเราตาใจน,น,นี่นีนี่ยโอ้เก้ป้าพลาดุสิ่งแอนติพอโตโกโพติสพาเทยหลอกตามหรอือ